ในความมืดที่ลึกกว่า เก้าร้อย เมตรใต้ผิวน้ำ ที่ซึ่งแสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึง และแรงดันน้ำมากพอจะบดขยี้เหล็กกล้า มีสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกตากำลังลอยตัวอย่างสงบ ร่างของมันพลิ้วไหวราวกับผ้าคลุมแวมไพร์ในตำนาน นั่นคือ Vampire Squid หมึกดูดเลือดที่ไม่ดูดเลือด มันเป็นสิ่งมีชีวิตระหว่างหมึกสายและหมึกยักษ์ วิวัฒนาการให้สามารถอยู่รอดได้ในทะเลลึกสุดขั้ว แทนที่จะล่าเหยื่อ มันใช้แขนที่เชื่อมด้วยเยื่อบางๆ กวาดเก็บเศษอินทรีย์และแพลงก์ตันที่ตกลงมาจากเบื้องบน เรียกว่า Marine Snow หิมะแห่งทะเล เมื่อถูกคุกคาม มันจะพลิกตัวกลับด้าน เผยเยื่อสีแดงเข้มและหนามเล็กๆบนแขน แสงเรืองสีฟ้าในดวงตาจะทอนประกายกลางความมืด เหมือนอสูรผู้ครองทะเลลึก แต่แท้จริงแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่สุดในโลก